สวัสดีพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ ก็ฟังอาจารย์ธิดากำลังเคลิ้มเคลิ้มครับ ก็จะลืมประเด็นที่ตัวเองจะขึ้นมาพูดจาปราศัยกับพี่น้องในวันนี้ จะใช้เวลาเท่าที่มีอยู่อย่างมีประโยชน์ที่สุด มีประเด็นหลายประเด็นมากมายครับ ผมก็อดรนทนมาตั้งนานแล้วฮะ จนถึงในที่สุดแล้วเมื่อวานก็เขาเรียกว่าตะบะแตกเมื่อได้ยินพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาต่อว่าต่อขานประธานนปชและคนเสื้อแดง ในฐานะเป็นคนเสื้อแดงคนหนึ่งเหมือนกับพี่น้องที่ร่วมต่อสู้กันมานาน มีความคับแค้นใจครับ ผมน้อยอกน้อยใจในคำพูดของท่านผบ.ทบ.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาก หนึ่ง มีความเจ็บใจเล็กๆครับ ว่าประธานนปชพอเวลาตั้งขึ้นมาผมถามว่าไปตั้งบนหัวกบาลใครไม่ทราบ แล้วการตั้งประธานนปชเนี่ยมันหนักหัวกบาลของส่วนไหนไม่ทราบในเมื่อคนเสื้อแดงเขายินยอม คนเสื้อแดงทั้งประเทศเขาเห็นด้วยว่าจะมีการพัฒนาองค์กร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มาบอกครับมาต่อว่าต่อขานนายจตุพรพรหมพันธ์ในฐานะประธานนปชผมก็ฟังครับผมก็เห็นว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณจตุพรแกก็ตอบโต้ได้ น้อย ไม่ว่าจตุพรพรหมพันธ์ประธานอย่างเดียวแถมมาว่าคนเสื้อแดงว่าตาไม่สว่าง หมายถึง ดูเหมือนประหนึ่งว่าคนเสื้อแดงที่ตามจตุพรพรหมพันธ์ไม่มีสมองไม่มีความคิด ตรงนี้ต่างหากผมทนไม่ได้ครับ วันนี้ก็เลยจะมาบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าที่จริงเนี่ย ผมก็ไม่เคยที่อยากจะข้องแวะกับท่านมาก่อน เห็นท่านเป็นชายชาติทหาร นะ พ่อผมนี่เป็นทหารผ่านสงครามอินโดจีนรบกลับมามีชีวิตอยู่นะฮะและได้เหรียญชัยสมรภูมิกลับมาด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผิดแต่ผมไม่ได้เป็นทหารไม่ได้ใส่เครื่องแบบ เพราะฉะนั้น วันนี้ครับไม่ได้มาพูดด้วยความอัดอั้นตันใจผมมีข้อมูลจะมาพูดว่าการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปล่อยให้กรุงเทพเป็นเมืองคล้ายๆกับเลบานอนกับยูเครนกับเมืองอะไรกับมิตรอะไรในต่างประเทศเนี่ยเห็นไหมครับ มีความวุ่นวายมีการตีกันมีการยิงกันมีการฆ่ากันประชาชนผู้รักประชาธิปไตยผู้บริสุทธิ์เดินไปไหนล้ำแดนเข้าไปหน่อยต้องมีถูกฆ่าถูกตี มีบังเกอร์เต็มไปหมดครับ ผมก็เลยอ๋อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมาฉอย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 ครับว่าเนี่ยที่ตั้งเนี่ยออกมาตั้งบังเกอร์ เพื่อจะรักษาความสงบสุขของประชาชน ผมก็เลยจะต้องจำเป็นที่จะต้องเอาเรื่องนี้ซึ่งเกิดขึ้น เป็นการเสียดินแดนออกมาให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารื้อฟื้นความจำหน่อย รื้อฟื้นความจำหน่อยครับ และผมจะบอกว่าทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้มาพูด เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี มีนายสุเทพเทือกสุบรรณที่เป็นหัวหน้ากบฏทุกวันนี้ครับเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง ได้มีการแอบครับ แอบไปเจรจาที่ประเทศกัมพูชาครับไปหาสมเด็จฮุนเซนครับแอบไปเจรจา จุดประสงค์ไม่แน่ชัดว่าจะเป็นผลประโยชน์เกี่ยวกับสิ่งใดแต่แอบไปมีการเจรจาแน่นอนแต่ในที่สุดแล้วสมเด็จฮุนเซนเขาเห็นว่าสุเทพเทือกสุบรรณกับประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีเกียรติพอเขาเลยไม่คุยด้วยครับ สมเด็จมหาเดโชฮุนเซน เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชาเขาไม่คุยเรื่องนี้ด้วยแต่เขาไม่อยากจะตัดความสัมพันธ์ทำให้เสียความสัมพันธ์เขาเลยให้มอบหน้าที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมคือพลเอกเตียบันไปคุยกันครับ มีการเจรจากันมาหลายครั้งหลายคราผมอาจจะด้นประเด็นเพราะมันมีรายละเอียดมากมายเป็นเอกสารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะฟังอยู่อาจจะตกใจให้มึงเอาเรื่องนี้มาจากไหนฟังต่อไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ส่งริ้วล้อทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บุคคลต่างๆในกองทัพไปร่วมเจรจามีใครผมต้องเอาให้แม่นครับถ้าไม่แม่นเดี๋ยวท่านฟ้องผมผมไม่กลัวท่านฟ้องผมว่าผมกลัวผมกลัวท่านจะเอาทหารเอาไอ้โอ๊คมายัดปากแบบไอ้เทพเทือกพูดเมื่อคืนนี้ครับ การเจรจาครั้งนั้นมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับมีพลโทสิริชัยดิษฐกุลในฐานะรองเสทบครับ มีพลโทอุดมเดชศรีตบุตรแม่ทัพภาคหนึ่งในขณะนั้นและมีพลโทธวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาคสองในขณะนั้นครับ ถามว่าเรื่องเจรจาเนี่ยไปคุยกันเรื่องอะไรพี่น้องจำได้ไหมครับก่อนที่จะมีการยิงกันเมื่อต้นปีห้าสี่วันที่สี่กุมภาพันธ์ปีห้าสี่พวกนปชทั้งหมดแกนนำยังติดคุกอยู่ตอนนั้นยังไม่ได้ออกครับ มีการไปแอบเจรจากันเพื่อผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ผมเนี่ยมีหลักฐานแต่ไม่อยากพูดมันนอกประเด็นมีการค้าชายแดนมีผลประโยชน์บ่อนทางด้านช่องเม็กช่องสงำมาถึงตาพญามาถึง ในแถบปอยเปต มีคนที่มีความสัมพันธ์ของกองทัพมีคนที่เป็นลูกน้องของคนเป็นใหญ่เป็นโตในกองทัพเก็บสวยเก็บผลประโยชน์ผมจะไม่พูดเรื่องนี้ครับถ้าพูดเรื่องนี้ยาวถ้าพูดเรื่องนี้ต้องเอาข้อมูลไปแจ้งปปชด้วยครับถึงจะมันกว่าครับ แต่ที่จะมาบอกวันนี้คือมีแอบมีการเจรจา ไปปรับกำลังทหารในพื้นที่ทับซ้อน การปรับกำลังทหารในพื้นที่ทับซ้อนครับ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเมื่อก่อนมีฐานต่างๆซึ่งอันนี้ก็เป็นความลับทางราชการผมก็ไม่อยากจะเปิดเผยให้มากเอาเท่าที่จำเป็นที่จะพูดแต่หลักฐานนี่มันมีอยู่ที่นี่ อันนี้เนี่ยไม่อยากให้ออกทีวีครับ แต่โค้ชหน่อยเถอะครับเผื่อจะถูกฟ้องบ้าง นี่คือเขตปลอดทหารชั่วคราว พวกพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยอาจจะเห็นแล้วอาจจะไม่เข้าใจก็ไม่ต้องการให้พี่น้องเข้าใจแต่อยากให้กองทัพโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นกระดาษแผ่นนี้ครับ มีการไปเจรจาครับ ผมไม่รู้ว่าไปเจรจาเรื่องอะไร แลกกับผลประโยชน์อะไรประเด็นอยู่ที่ว่ามีการถอนทหารอยู่ในพื้นที่ทับซ้อน ปกติพื้นที่ทับซ้อนในช่วงของวัดแก้วฟ้าเขาพระวิหารมาถึงปราสาทตาเมืองธมคือเลาะชายแดนในพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรที่เป็นปัญหาเนี่ยเขาจะมีวางการวางกำลังทั้งสองประเทศอยู่ด้วยกัน แต่วันดีคืนดี อยากจะมีผลประโยชน์ไปเกี่ยวข้องอะไรเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนอะไรก็ไม่ทราบครับ ไปเจรจาให้มีการปรับลดกำลังแทนที่เราประเทศใหญ่ไม่ควรที่จะไปเจรจาเรื่องนี้กลับไปเจรจาเรื่องนี้มีการถอนกำลังออกยินยอมให้ถอนกำลังออก จากพื้นที่ในจุดต่างๆมีฐานตชดต่างๆ ปกติมีกำลังพลสิบฝ่ายละสิบห้าคนก็ไปเจรจาลดให้เหลือฝ่ายละห้า ต่อจากนั้นมีการเจรจาอีกให้ลดเหลือฝ่ายละสองคนและไม่ให้แต่งเครื่องแบบทหารไม่ให้แต่งเครื่องแบบอะไรทั้งสิ้นให้แต่งเครื่องแบบพลเรือน และณวันหนึ่งก่อนที่จะมีการยิงกันที่วัดแก้วฟ้าอยู่ดีๆมีการไปปรับกำลังทหารออกหมดจากวัดแก้วฟ้าผมถามว่าทุกวันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทุกวันนี้ ในเมื่อมีการยิงกันวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีห้าสามปีห้าสี่ครับมีการยิงกันระหว่างไทยกับเขมรในชายแดนเนี่ย ทหารของเราเข้าไปในวัดแก้วได้ไหมครับทุกวันนี้ ท่านตอบไม่ได้ครับแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องตอบได้ครับ ทหารของเรามีการปรับกำลังปรับกำลังแล้วเสียเปรียบเขาในที่สุดพอมีการยิงกันสู้รบกันจริงๆเราเข้าไปในพื้นที่ที่ควรจะมีกำลังทหารทั้งสองฝ่ายได้ กลับกลายเป็นเราเข้าพื้นที่ไม่ได้นั่นหมายความว่าเราเสียดินแดนในพื้นที่ไปโดยปริยายครับพี่น้องครับ ทุกวันนี้ไปพิสูจน์ทราบได้ว่าวัดแก้ว มีพระ มีเณรหลายรูปจะเป็นพระพลางเณรพลางผมไม่พูดถึงแต่ถามว่ามีกำลังของทหารไทยอยู่ไหมครับพื้นที่ต่างๆที่ผมว่า ยกตัวอย่าง เดี๋ยวถ้ามายกตัวอย่างเดี๋ยวท่านก็จะบอกว่ามั่ว มันมีการลดกำลังตั้งแต่ไหนนะครับตั้งแต่ฐานตชดลดกำลังนะครับทั้งสองฝ่ายปรับ มีพื้นที่ไหนบ้างครับพื้นที่ตั้งแต่ปราสาทเขาพระวิหารบนเขาวัดแก้วและบริเวณตลาดชุมชนที่มีการสร้างสิ่งก่อสร้างมากมายและเป็นจุดที่มีการทำถนนล้ำเข้าไปและเป็นเหตุเขายิงออกมาเมื่อปีห้าสี่วันที่สี่กุมภาพันธ์พวกผมอยู่ในเรือนจำพิเศษได้ข่าวจากหนังสือพิมพ์ ก็เจ็บใจครับว่าดูสิเนี่ย ไปแอบเจรจาต้องการผลประโยชน์อะไรกัน เรื่องนี้เราก็รู้ครับเพราะเคยไปแข่งฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธไมตรีกับสมเด็จฮุนเซนมาแล้วและท่านสมเด็จฮุนเซนท่านก็เล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังครับแต่เราไม่บอกพลเอกประยุทธ์นะครับว่าท่านเล่าอะไรให้เราฟังบ้าง ที่ผมพูดเรื่องนี้จริงๆแล้วไม่เจาะลงรายละเอียดมากมาย แต่อยากจะเตือนความสำนึกให้ท่านดูว่าความสำนึกในฐานะผบ.ทบ.แล้วกองทัพเนี่ยท่านต้องไปดูแลบริเวณนั้นหรือไม่ก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่มาตั้งบังเกอร์ดูแลประคบประหงมกปปสกบฏที่ทำให้ประเทศชาติวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ ท่านจะเถียงผมไหมล่ะครับ ท่านบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรถ้าสมมุติว่ามีการยกเลิกพรกฉุกเฉินท่านก็จะตั้งไว้ท่านจะตั้งมากด้วยซ้ำไป ท่านจะตั้งให้มากท่านตั้งผมถามว่าท่านเอาอำนาจอะไรมาตั้งครับ ผิดพรบ ผิดพรบจัดระเบียบข้าราชการกระทรวงกลาโหม เพราะรัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธานสภากลาโหมท่านได้รับความเห็นชอบจากท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วหรือยังโดยลายลักษณ์อักษร ที่ท่านมาตั้งเนี่ยครับ เขานินทากันครับ พี่น้องทหารที่ ชั้นประทวนนี่เขานินทากันเขาบอกว่าตั้งบังเกอร์เนี่ยบังเกอร์บางที่ สามล้านกว่าบางที่ห้าล้านกว่าคิดเป็นร้อยจุดจุดร้อยจุดในกรุงเทพมหานครคิดเป็นเงินเท่าไหร่ครับและท่านเอางบประมาณจากไหนมาครับ มีคนบอกว่าเขาเอางบกอรมนมาเพราะคบกอรมนนี่ไม่สามารถที่จะแจกแจงได้เป็นงบราชการรับอย่างนั้นท่านก็พุงโตกันเป็นแถวสิครับเนี่ย เรื่องนี้จะให้เป็นหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าไป สืบสวนสืบสาวราวเรื่องไปดูคำสั่งให้ชัดเจนว่ามีการเซ็นคำสั่งจากผู้อำนวยการกอรมนโดยนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า และถ้าสมมุติว่ามีการเลิกพรกฉุกเฉินแล้วท่านยังตั้งอยู่ผมถามว่าท่านตั้งมาได้ยังไง ท่านไม่มีสิทธิ์ออกมา ท่านไม่มีสิทธิ์ออกมาท่านเป็นรั้วของชาติก็จริงแต่ท่านจะต้องไปตั้งอยู่ขอบรั้วไม่ใช่มาตั้งเอารั้วมาตั้งในห้องนอนอย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์พูดเมื่อวานนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะ นี่คือสิ่งที่เป็นความอัปลักษณ์ที่สุดท่านเที่ยวว่าใครต่อใครว่าไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีตัวท่านเองไม่ได้รับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่ที่ควรจะเป็นท่านเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีศักดิ์ศรีมากกว่า ท่านเป็นคนที่ไม่มีศักดิ์ศรีมากกว่าถ้าผมพูดอย่างนี้ท่านป่านนี้ท่านคงจะโกรธ แล้วก็หาให้คนมาประกบว่างๆส่งคนมาดูแลอารักขาผมจากกปปสบ้างก็แล้วกันนะ นี่เขานินทากันนะครับหลังจากประเด็นนี้แล้วเขานินทากันครับ เขาบอกว่าผบ.ทบ.และเหล่าทัพเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนจัดการเรื่องนี้นะครับ แต่คนในกองทัพระดับเป้งๆเนี่ย มีกำลังพลไปอารักขาบ้านแกนนำกปปสทุกบ้านเลยครับไม่มีบ้านไหนไม่มีคนของกองทัพไปอารักขา อย่าให้พูดนะครับ แหล่งข่าวที่เขาอยู่ในกองทัพเขาบอกว่าอย่าพูดนะว่าบ้านใครถ้ารู้ว่าพูดบ้านใครมันรู้เลยว่าข่าวนี้เอามาจากไหนผมจะเก็บไว้เป็นความลับครับ ผมจะเก็บไว้เป็นความลับจนกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาจะเชิญผมตัวน้อยๆเนี่ยไปถามเรื่องนี้ เอาละฮะ นั่นคือเรื่องแรก ที่เป็นข้อสงสัยว่าท่านไม่เห็นหรือยังไงว่ากบฏกปปส ทำตัวเหมือนนักเลงอันธพาล ไปไหนใครผ่านไม่ได้เป็นตีเป็นต่อยนึกจะไปไหนก็ไปนี่ซ่องสุมกำลังยึดสวนลุมเป็นที่ตั้งอย่างนี้มันกบฏชัดเจนและโดยเฉพาะหมายสามชัดเจนหมายศาลออกมามีหมายจับชัดเจนคือหนึ่งฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผลสองเมื่อปีห้าสามและหมายกบฏอีกสองหมายก็คือหมายกบฏกับหมายพรกทำไมท่านไม่ ไม่ไปบอกสุเทพเทือกสุบรรณและคนเหล่านั้นให้กลับเข้าไปซะ ทำไมไม่ไปบอกเขาอะครับไม่ต้องมาระแวงนปชว่าจะแยกแผ่นดินกูจะแยกไปไหนนี่คือบ้านกู ไม่มีใครคิดจะแยกแผ่นดินอย่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลัว ไปตกใจแค่โกติพูดเท่านั้นประยุทธ์จันทร์โอชาและท่านจะเป็นผบ.ทบ.ของประเทศไทยผมอายเขาว่ะ อายเขาจริงๆ จริงๆแล้วท่านน่าจะออกไปเลยครับหรือไม่ทำตัวดีๆบอกให้คนพวกนี้กลับเข้าที่ตั้งเถอะและเรามาเลือกตั้งกันการเมืองจะเป็นอย่างไรให้ประชาชนเขาตัดสินไม่ใช่ให้ท่านมาเป็นนักเลงโตคอยคุมม็อบอันธพาลและไม่ให้คนสุจริตชนเขาจะคิดยังไง เพราะฉะนั้นท่านเอาไปคิดให้ดีครับผมเคารพท่านนะครับแต่ก็ต้องพูดกันแรงๆครับ เพราะถ้าพูดนิ่มๆไม่ได้ฮะเพราะเมื่อวานท่านเปิดตัวออกมาท่านเปิดตัวออกมาผมนึกไม่ถึงว่าคนที่เป็นผบ.ทบ.จะพูดจาได้เลวถึงขนาดนั้นนะครับ ท่านเหมือนกปปสไม่มีผิดคือดูถูกคนไม่ใช่คนครับ ท่านมีตำแหน่งหน้าที่เป็นผบ.ทบ.ฝ่าท่านจะขึ้นมาระดับนี้ผมเข้าใจว่าท่านต้องผ่านอะไรมาบ้าง แต่ท่านนั่นเป็นข้าราชการโดยตำแหน่ง แต่คนที่เป็นประธานนปชนี่เขาไม่มีตำแหน่งสายบังคับบัญชาเขาขึ้นมานั่งประธานนปชเนี่ยเขาได้รับเกียรติจากประชาชนที่มีใจ นี่คือเกียรติอันสูงส่งของคนเรียกร้องประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นไม่ได้แก้ตัวแทนนปชไม่ได้แก้ตัวแทนท่านประธานนปชเพราะท่านประธานนปชท่านมีพิษสงตอบโต้อยู่แล้วแต่ผมอัดอั้นตันใจในฐานะที่เป็นคนเสื้อแดงแล้วสู้มาสู้เพื่อประชาธิปไตยและท่านมาดูถูกผม สิ่งที่ผมพูดมาผมไม่ได้ดูถูกท่านแต่ผมปรามาสท่านเลยว่าท่านไม่มีความสามารถ เอาแผ่นดินตรงชายแดนคืนมาได้ก็แล้วกันนะ และเสร็จแล้ววันดีคืนดีก็มาบอกว่าถ้าเสียดินแดนจริงเป็นทางการจริงก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนี้รัฐบาลนี้ทำให้เสียดินแดนท่านก็พูดเหมือนไอ้สนธิลิ้มทองกุลเนี่ย ใช้ไม่ได้ครับ ประเด็นที่สองสุดท้ายฮะเพราะเวลาเหลืออีกนิดเดียว ท่านเป็นคนบอกว่าให้สัมภาษณ์ว่า อย่ามาวิจารณ์การโยกย้ายกำลังโยกย้ายตำแหน่งแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆในกองทัพเป็นเรื่องของกองทัพ ทำไมอ่ะ กองทัพทั้งหมดกินภาษีพวกผมกันทั้งนั้นน่ะ ทำไมเกิดความไม่ชอบมาพากลไม่เหมาะสมผมวิจารณ์ไม่ได้ผมจะวิจารณ์จะขัดใจท่าน จะตั้งข้อสังเกตดังนี้ครับ จะตั้งข้อสังเกตดังนี้ครับ บุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นตำแหน่งใหญ่ขึ้นและเป็นตำแหน่งคูณกำลังสำคัญเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าเสื้อแดงเมื่อปีห้าสามเกือบทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นการแต่งตั้งโยกย้ายท่านถือเอาหลักเกณฑ์นี้เหรอครับอย่างเช่นครับ พลโทวลิตโรจนภักดี อดีตเนี่ยเป็นพลตรีวลิตโรจนภักดีเป็นผู้บัญชาการพลรสองที่เอาทหารมาเป็นหลักในการฆ่าปราบปรามประชาชนเมื่อปีห้าสาม ได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้น ได้ตำแหน่งขึ้นจากผู้บัญชาการกองพลขึ้นเป็นแม่ทัพน้อยจากการโยกย้ายคราวที่แล้ว แต่คราวนี้ได้ปูนบำเหน็จจากตำแหน่งแม่ทัพน้อยที่หนึ่งขึ้นไปเป็นตำแหน่งผู้บัญชาการแม่ทัพภาคสี่ครับ ผมถามว่าพลโทวลิตโรจนภักดีมีความรู้อะไรเกี่ยวกับปักใต้มั่งครับ เอาหนึ่งแล้วครับ เวลากำลังจะหมดแล้วเดี๋ยวจะไปเร็วๆครับ พลตรีวราบุญยสิทธิ์ครับ เป็นผบ.พลหนึ่งครับ ตอนนี้ได้เลื่อนเป็น ได้เลื่อนเป็นรองแม่ทัพภาคหนึ่งครับ นี่กะเอาทั้งกวนที่ฆ่าเสื้อแดงจะมาฆ่าอีกใช่ไหม และโดยเฉพาะตำแหน่งอีกคนหนึ่งครับผมติดใจมากคือพลตรีอภิรัชต์คงสมพงศ์ครับ ซึ่งในช่วงปีห้าสามนี่เป็นพันเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์คุมกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์หลังจากนั้นมีการโยกย้ายได้ปูนบำเหน็จไปเป็นผู้บัญชาการพลสิบเอ็ดที่แปดริ้วครับ แล้วก็ได้โยกย้ายมาเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบห้าแล้วบัดนี้ก็ได้ย้ายมาเป็นผู้บัญชาการ พลหนึ่งรักษาพระองค์เนี่ยครับพลหนึ่งลอเนี่ยครับเป็นผู้บัญชาการพลหนึ่งลอในกรุงเทพมหานคร นี่ผมบอกให้เลยว่าท่านไม่รู้หรือท่านเห็นว่าเป็นลูกบิ๊กจ๊อดท่านถึงแต่งตั้งให้ อภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ยไม่ใช่เป็นนักรบเลยโตมาจากทหารขนส่ง เป็นเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบขี้เกียจเรียนตกปีหนึ่งเลยจบพร้อมเตรียมทหารยี่สิบเอ็ดแล้วคนอย่างนี้จะเอามาคุมกำลัง บ้าไปแล้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านบ้าไปแล้วครับเอาละครับ สุดท้ายจริงๆครับ เหตุผลที่ท่านไม่สามารถที่จะบอกกับคนพวกนี้ให้กลับบ้านไปได้ท่านไม่สามารถที่จะเคลียร์ความสงบสุขในกรุงเทพมหานครไปได้ดูภาพเหล่านี้ขอภาพที่หนึ่งครับเดี๋ยวจะจบแล้วครับ นี่อาจจะเป็นสาเหตุใช่ไหม ขอภาพครับ ภาพนี้ เห็นไหมครับใคร นายชวนหลีกภัย ป่วยมีใครไปเยี่ยมครับสุรใสกตศิลา ใช่ไหมฮะเนี่ยทั้งนั้นเลยสมุนกปปสทั้งนั้นพิภพธงชัยทั้งนั้นเลย นี่มีการเชื่อมโยง ถ้ายังไม่ชัดขอภาพที่สองครับ เป็นไงครับภาพที่สอง เห็นไหมครับนุ่งเหลืองห่มเหลืองนั่งอยู่ตรงกลางแล้วมีใครครับมีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีสุเทพเทือกสุบรรณมีกปปสทั้งหมดผบ.ทบ.ก็อาจจะอ่ะแล้วมาเกี่ยวอะไรกับผมล่ะเอาอย่างนั้นดูภาพที่สาม นี่เป็นไงครับ ท่านไปให้พุทธอิสระไปปิดทองที่หน้าผากเจิม คุกเข่า ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมท่านไม่กล้าบอกสุเทพเทือกสุบรรณให้กลับเข้าที่ตั้งท่านไม่กล้าบอกกับพุทธอิสระให้กลับเข้าที่ตั้งปล่อยให้เป็นนักเลงโตทุกวันนี้นี่แหละครับคือหลักฐานประชาชนเขาสงสัยตอบผมทีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับสวัสดีครับพี่น้องครับ